If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆ ช่องแอดทุกคนด้วยนะครับ ฝากทุกคนติดตามทางเพจกลุ่มแล้วก็ Facebook นะครับ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ยังไงฝากทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ กิจกรรมดีๆนะครับลุ้นได้ทุกวันที่ AZ Soccer นะครับ สามารถเข้าไปร่วมสนุกกิจกรรมกันได้เลยนะครับ มีของรางวัลแจกเพียบสนใจแอดไลน์ @AZSoccer หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น ข่าวแรกของเย็นนี้นะครับ ปืนใหญ่ยื่นซื้อมิคไฮโลมูดริกรอบที่ 3 ค่าตัว 70 ล้านยูโรครับ ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับ นักข่าวดังชาวอิตาลีรายงานข่าวว่า ทีมปืนใหญ่ได้มีการยื่นข้อเสนอซื้อรอบที่ 3 นะครับ เพื่อขอซื้อตัวมิคไฮโลมูดริกปีกตัวเก่งของชัคตาร์โดเนตแล้วด้วยนะครับ ด้วยข้อเสนอที่ใกล้เคียงกับ 70 ล้านยูโร ราว 62 ล้านปอนด์บวกออปชั่นนะครับ ทางทีมปืนใหญ่นะครับกำลังเจรจากับทางชัคตาร์เกี่ยวกับเงื่อนไขของออปชั่น เรื่องเงื่อนไขส่วนตัวของนักเตะก็ไม่ใช่ปัญหา ทางมูดริกวัย 22 ปีนะครับต้องการย้ายมาค้าแข้งในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมอยู่แล้วนะครับสปอร์ตอารีนานะครับสื่อทางฝั่งยูเครนก็รายงานข่าวยืนยันว่าทางปืนใหญ่ ได้มีการปรับปรุงข้อเสนอรอบใหม่ และยื่นให้กับทางชัคตาร์พิจารณาแล้วนะครับเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา แต่ยังไม่มีการตอบกลับจากทางชัคตาร์แต่อย่างใดนะครับ ส่วนทางตัวนักเตะก็ได้มีการบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางอาร์เซนอลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ความเคลื่อนไหวล่าสุดของทางมิไฮโลมูดริกผ่านการลงสตอรี่ IG ของตัวเองนะครับ ข่าวต่อมานะครับ จีโกโบนะครับสื่อของบราซิลยืนยันข่าวว่า Nottingham Forest นะครับบรรลุข้อตกลงในการเซ็นสัญญาคว้าตัวดานิโลนะครับกองกลางวัย 21 ปีจากพาเมรัสแล้ว ด้วยค่าตัว 20 ล้านยูโร รวมถึงเงื่อนไขส่วนตัวของนักเตะนะครับ โดยทางดานิโลนะครับจะบินมาที่อังกฤษในวันพรุ่งนี้เพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายนะครับ ดานิโลนะครับถือเป็นแข้งดาวรุ่งที่น่าจับตามองในลีกบราซิล และเคยตกเป็นเป้าหมายของอาร์เซนอลเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วนะครับ ข่าวต่อมานะครับฟุตบอลอินไซเดอร์นะครับรายงานข่าวว่าทีมปืนใหญ่ พร้อมที่จะตอบรับข้อเสนอยืมตัวแมตต์สมิธนะครับกองกลางวัย 22 ปีที่ได้รับความสนใจจากสโต๊กซิตี้ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์และสวอนซีซิตี้นะครับสามสโมสรจากลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพข่าวต่อมานะครับแอสตันวิลล่านะครับถูกโอลิมปิกมาร์เซยปฏิเสธข้อเสนอขอซื้อตัวมาติโอเกนดูซี่นะครับกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสเรียบร้อยแล้วรายงานจากเดลี่เมลนะครับข่าวต่อมานะครับประธานสโมสรมาร์เซยนะครับสวนกลับหลังอุไนเอเมรี่นะครับอยากหวนร่วมงานกับอดีตกองกลางของปืนใหญ่นะครับปาโบลองโกเรียนะครับประธานสโมสรโอลิมปิกมาร์เซยแห่งลีกเอิงออกโรงสวนกลับสื่อนะครับหลังตีข่าวว่าอุไนเอเมรี่กุนซือของแอสตันวิลล่านะครับทีมจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังเดินเครื่องล่าตัวมาติโอเกนดูซี่อดีตกองกลางของปืนใหญ่นะครับผู้ซึ่งเคยร่วมงานกับอูไนเอเมรี่ที่เอมิเรตสเตเดียมกำลังได้รับความสนใจจากวิลล่า โดยก่อนหน้านี้ RMC Sport นะครับสื่อดังแห่งฝรั่งเศสระบุว่าวิลล่าเตรียมยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวเกนดูซี่มาร่วมทีมในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะหน้าหนาวนี้นะครับ คาดว่าข้อเสนอก้อนแรกของวิลล่านะครับจะยื่นเม็ดเงินราวๆ 25-30 ล้านยูโรบวก add-on หรือโบนัสและอื่นๆใส่เสริมเข้าไปนะครับแต่มาร์เซยต้องการ 50 ล้านยูโร อย่างไรก็ตามนะครับลองโกเรียประธานสโมสรของมาร์เซยยืนยันว่าทางสโมสรไม่เคยได้รับข้อเสนอใดๆผมอ่านข้อมูลตามหน้าสื่อเหมือนพวกคุณนั่นแหละลองโกเรียเผยนะครับ ไม่มีการพูดคุยสำหรับทั้งสองสโมสรทางเราไม่ได้รับข้อเสนอใดๆผมไม่รู้ว่ามีการพูดคุยกับเอเย่นต์ของผู้เล่นหรือเปล่ามันเป็นแค่การคาดเดาทางนี้นะครับมาร์เซยซื้อขาดเกนดูซี่จากปืนใหญ่เมื่อซัมเมอร์ที่แล้วด้วยค่าตัว 11 ล้านยูโรนะครับข่าวต่อมานะครับ FA ตั้งข้อหาปืนคุมนักเตะไม่อยู่ในเกม FA ครับนะครับสมาคมฟุตบอลอังกฤษนะครับหรือ FA ตั้งข้อหาปืนใหญ่ไม่สามารถควบคุมนักเตะตัวเองได้นะครับหลังประท้วงผู้ตัดสินระหว่างเกม FA ครับกับออกฟอร์ดยูไนเต็ดเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ในนัดดังกล่าวนะครับทีมปืนใหญ่บุกชนะ 3-0 มีเหตุการณ์ที่ผู้เล่นปืนใหญ่รุมล้อมขอคำชี้แจงจากผู้ตัดสินในนาทีที่ 34 ของเกมนะครับหลังจากแซมบี้โลกองก้ายิงบอลไปโดนแขนผู้เล่นของออกฟอร์ดในเขตโทษแต่ไม่ได้จุดโทษครับ ทีมปืนใหญ่นะครับมีเวลาจนถึงวันจันทร์ที่ 16 มกราคมสำหรับการชี้แจงกับ FA นะครับในข้อหาดังกล่าวว่าไม่สามารถควบคุมนักเตะตัวเองได้ทางนี้นะครับนับเป็นนัดที่ 2 ติดต่อกันที่ FA ตั้งข้อหาปืนใหญ่หลังเพิ่งแจ้งข้อหาเดียวกันนี้ในเกมพรีเมียร์ลีกนัดเสมอกับนิวคาสเซิล 0-0 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับข่าวต่อมานะครับหากชอบก็จัดประหยัดทำใหม่บิ๊กโซนะครับเราตระกูลโคเอนเก้ให้ทุ่มซื้อตลาดรอบนี้นะครับเพื่อจะได้ยืนระยะลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ชี้ว่าขุมกำลังที่มีอยู่ยังไม่ดีพอนะครับโซแคมเบลนะครับตำนานกองหลังของปืนใหญ่อาร์เซนอลในยุคไร้พ่ายแสดงความคิดเห็นล่าสุดถึงการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษของอาร์เซนอลในซีซั่นนี้หลังเหินห่างจากการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษนานมากกว่า 19 ปีแต่กำลังรั้งอันดับหนึ่งอยู่ในขณะนี้นะครับโดยโซแคมเบลนะครับให้ความเห็นว่ายังคงมีหนทางอีกยาวไกลในพรีเมียร์ลีกและแมนซิตี้ก็ค่อยๆตามมาเรื่อยๆดังนั้นมันจึงน่าสนใจในการจบซีซั่นหวังว่าปืนใหญ่จะนิ่งมากพอและมีการลงทุนเสริมทีมครั้งใหญ่เพื่อจะช่วยเหลือพวกเขาในการยืนระยะการจะไปสู่แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือผลักดันให้มันเกิดขึ้นคุณต้องมีผู้เล่นที่มีทีเด็ดเพื่อสร้างความแตกต่างและตอนนี้มันยังไม่มีพอกิจกรรมดีๆนะครับลุ้นได้ทุกวันที่ AZ Soccer นะครับสามารถเข้าไปร่วมสนุกกิจกรรมกันได้เลยนะครับมีของรางวัลแจกเพียบสนใจแอดไลน์ @AZSoccer หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับข่าวต่อมานะครับมาร์ตินโอเดการ์ดกัปตันทีมของปืนใหญ่นะครับออกมาเปิดเผยว่าทีมปืนใหญ่กำลังสนุกกับความกดดันในการเป็นจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกอังกฤษในตอนนี้นะครับโดยเขากล่าวว่าเรามีกลุ่มนักเตะอายุน้อยที่น่าจะเป็นทีมที่อายุน้อยที่สุดในลีกแต่ผมก็ยังรู้สึกว่าเรามีประสบการณ์มากมายผมรู้สึกเหมือนว่าเรามีผู้เล่นที่ผ่านอะไรมามากมายตัวเองผมเองก็เช่นเดียวกันแม้ว่าผมจะอายุไม่เยอะก็ตามผมรู้สึกว่าประสบการณ์สำคัญกว่าอายุผมคิดว่าเราสนุกกับความกดดันนี้ความรู้สึกว่ามีผู้คนเชื่อมั่นในตัวเราการรู้สึกว่าผู้คนให้ความสำคัญกับเราเป็นเรื่องที่ดี เราอยู่ในจุดที่เราอยากที่จะอยู่ เราต้องการต่อสู้เพื่อชนะสิ่งต่างๆ และอยู่ในจุดสูงสุด นั่นเป็นสิ่งที่สโมสรแห่งนี้ควรจะเป็น เราอยู่ในตำแหน่งที่ดีในขณะนี้ และเราต้องสงบสติอารมณ์ ถ่อมตนและทำงานหนักต่อไป ยังมีอีกหลายอย่างที่เราสามารถปรับปรุงให้ดีขึ้นได้ คุณสามารถพัฒนาให้ดีขึ้นได้เสมอ ดังนั้นผมตื่นเต้นกับการจบซีซั่นของเรา ข่าวต่อมานะครับ โจโคมองว่าพอตเตอร์นะครับชัดเจนไม่เอาอดีตกองหน้าของปืนใหญ่นะครับ โจโคนะครับอดีตกองกลางทีมชาติอังกฤษมองว่าแกรมพอตเตอร์นายใหญ่ของเชลซีนะครับแสดงออกว่าปีแอร์ อเมริกโอบามยองนะครับไม่เป็นที่ชื่นชอบหลังไม่ถูกส่งลงเล่นในเกมแพ้ของฟูลแลมนะครับ ดาวยิงชาวกาบองนะครับเป็นตัวสำรองในเกมนี้ ซึ่งการเปลี่ยนตัวทั้ง 5 คนของพอตเตอร์นะครับกลับไม่ใช้งานโอบามยอง ซึ่งทางโคมองว่านี่คือการแสดงออกว่าเขาไม่ได้เป็นที่ชื่นชอบของเจ้านายนะครับ ผมคิดว่ามันเป็นข้อความที่ชัดเจนถึงโอบามยองโคกล่าวกับ BT Sport เกมใหญ่สำหรับแกรมพอตเตอร์และเชลซีในค่ำคืนนี้เขามองที่มานั่งข้างสนาม เปลี่ยนสีคนโดยไม่แม้แต่จะมองเขาโอบามยอง ผมคิดว่ามันเป็นข้อความที่ชัดเจนว่าเขามองว่าโอบามยองอยู่ในจุดไหน ไคฮาแวร์ตก้าวมาเป็นผู้นำในอนาคตอันใกล้ ข้อดีคือเอาเฟลิกซ์แสดงให้เห็นว่าเขาสามารถทำสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นได้ในสีเสื้อของปืนใหญ่ ข่าวต่อมานะครับเป็นข่าวที่เกี่ยวกับเพื่อนบ้านนะครับแต่มีอดีตนักเตะของอาร์เซนอลอยู่หลายคนนะครับสรุปประเด็นที่น่าสนใจในเกมฟูแล่มชนะเชลซี 2-1 นะครับวิลเลียนนะครับใช้กดยิงประตูทีมเก่าทำประตูนำ 1-0 เจ้าเฟลิกซ์นะครับลงเล่น 11 ตัวจริงพร้อมผลงานสุดวูบวาบนะครับโดดเด่นใน 45 นาทีแรก แต่ผ่านครึ่งหลังไปเพียง 13 นาทีนะครับโดดเสียบหนักใส่คู่แข่งจนโดนใบแดงไล่ออกจากสนาม ซึ่งเขาถูกแบนอีก 3 เกมนะครับหลังจากเชลซีเหลือผู้เล่น 10 คนในขณะที่เสมอ 1-1 แต่สุดท้ายต้านไม่ไหวนะครับเสียประตูในช่วงท้ายเกมแพ้ฟูแล่ม 1-2 ยังคงรั้งอันดับ 10 ของตารางนะครับส่วนแบรนเลโนและปีแอร์ อเมริกโอบามยองนะครับพูดคุยกันหลังจบเกม โปรแกรมพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ 20 ประจำวันที่ 13-15 มกราคม 2023 นะครับเปิดโปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับสมรภูมิอันดับหนึ่งของโลกสัปดาห์ที่ 20 ประจำฤดูกาล 2022-2023 ที่จะฟาดแข่งกันในระหว่างวันที่ 13-15 มกราคม 2023 นี้นะครับโดยสัปดาห์นี้มีคู่บิ๊กแมตช์2คู่ด้วยกันนั่นคือการเจอกันระหว่างปีศาจแดงแมนยูนะครับภายใต้การนำทีมของเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมชาวเนเธอร์แลนด์นะครับจะนำทีมเปิดสนามโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของอริร่วมเมืองนะครับอย่างเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้จากการนำทัพของเป๊ป กวาร์ดิโอลาเทรนเนอร์ชาวสเปนนะครับขณะที่บิ๊กแมตช์อีกหนึ่งคู่ก็ได้แก่ไก่ทองท็อตแนมฮอสเปอร์ที่มีคิวนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับในศึกนอร์ทลอนดอนดาร์บี้แมตช์ส่วนทีมใหญ่ทีมอื่นๆนะครับอย่างหงแดงลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนนกนางนวลไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนและสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับเฝ้ารังรับอินซีผงาดคริสตัลพาเลซครับโปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับนัดที่ 20 ประจำฤดูกาล 2022-2023 มีคู่วันศุกร์ที่ 13 มกราคม 2023 นะครับแอสตันวิลล่านะครับจะพบกับลีดเวลาตี 3วันเสาร์ที่ 14 มกราคม 2022 นะครับแมนยูพบกับแมนซิตี้ครับเวลา 19:30 น.ส่วนเวลา 22 นาฬิกานะครับจะมีคู่วูฟแฮมตันพบกับเวสต์แฮม นอตติงแฮมฟอเรสต์พบกับเลสเตอร์ครับไบรตันพบกับลิเวอร์พูลเอเวอร์ตันพบกับเซาท์แฮมป์ตันเบรนท์ฟอร์ดพบกับบอร์นมัธครับวันอาทิตย์ที่ 15 มกราคม 2023 นะครับจะมีคู่ 21 นาฬิกาเชลซีพบคริสตัลพาเลซนะครับนิวคาสเซิลพบฟูแล่มและคู่ 23:30 น.นะครับท็อตแนมฮอสเปอร์พบกับปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ กิจกรรมดีๆนะครับลุ้นได้ทุกวันที่ AZ Soccer นะครับสามารถเข้าไปร่วมสนุกกิจกรรมกันได้เลยนะครับมีของรางวัลแจกเพียบสนใจแอดไลน์ @AZSoccer หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ